All New Honda CR-V eHEV และ VTEC Turbo ใหม่ราคาเริ่ม 1,419,000 ถึง 1,729,000 บาท All New Honda CR-V 2023 Generation ที่ 6 ใหม่ ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในไทย มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร VTEC Turbo และไฮบริด e:HEV 2.0 ลิตร แบ่งออกเป็น 5 รุ่นย่อย เคาะราคาจำหน่าย 1,419,000 ถึง 1,729,000 บาท All New Honda CR-V Generation ที่ 6 มีให้เลือกทั้งหมด 5 รุ่นย่อย พร้อมราคาจำหน่ายดังนี้ Full Hybrid e:HEV 2.0 รุ่น e:HEV RS 4 Wheel Drive 5 ที่นั่ง ราคา 1,729,000 บาท รุ่น e:HEV ES 5 ที่นั่ง ราคา 1,589,000 บาท 1.5 VTEC Turbo รุ่น EL 4 Wheel Drive 7 ที่นั่ง ราคา 1,649,000 บาท รุ่น ES 4 Wheel Drive 5 ที่นั่ง ราคา 1,599,000 บาท รุ่น E 5 ที่นั่ง ราคา 1,419,000 บาท ดีไซน์ภายนอกของ All New Honda CR-V 2023 ใหม่ ถูกออกแบบเน้นความสปอร์ตพรีเมียม ติดตั้งกระจังหน้าดีไซน์ใหม่สีดำ Piano Black ไฟหน้าแบบ LED และไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED ไฟเลี้ยวด้านหน้าแบบ LED Sequential ไฟตัดหมอกคู่หน้า LED ไฟท้าย LED หลังคา Panoramic Sunroof ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าแบบ Hand Free พร้อมระบบปิดอัตโนมัติเมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถ Hand Free Power Tailgate with Walk Away Close เสาอากาศแบบครีบฉลามปลอกท่อไอเสียสแตนเลสคู่ และล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ในรุ่น e:HEV RS 4 Wheel Drive เพิ่มเติมด้วยดีไซน์ภายนอก Exclusive เฉพาะรุ่น RS ประกอบด้วยสัญลักษณ์ RS บนกระจังหน้า กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวสีดำ Piano Black กันชนหน้าหลังสีเดียวกับตัวรถ ชายกันกระแทกด้านข้างสีเดียวกับตัวรถ คิ้วตกแต่งประตูข้างสีดำ Glossy Black ไฟตัดหมอกหลัง LED สปอยเลอร์หลังสีเดียวกับตัวรถและสีดำ Piano Black เสาอากาศแบบครีบฉลามสีดำ Piano Black และล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้ว ภายในห้องโดยสารของ Honda CR-V 2023 ใหม่ มีทั้งรุ่น 5 ที่นั่งและ 7 ที่นั่ง ติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานประกอบด้วยระบบควบคุมประตูแบบอัจฉริยะ ระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งผู้ขับขี่ Driver Memory Seat ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร Ambient Light ระบบฟอกอากาศภายในห้องโดยสาร Plasma Cluster ช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารแถวที่ 3 เฉพาะรุ่น EL 4 Wheel Drive และไฟอ่านหนังสือด้านหลัง LED แบบสัมผัส ในรุ่น eHEV RS 4 Wheel Drive เพิ่มเติมด้วย Honda Smart Key Card ระบบฟอกอากาศภายในห้องโดยสาร Plasma Cluster ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวา และระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารแถวที่ 3 ทุกรุ่นของ Honda CR-V 2023 ใหม่ ติดตั้งเบาะนั่งด้านหลัง Rear Seat Sliding เลื่อนและแยกพับแบบ 60 ต่อ 40 โดยรุ่น 5 ที่นั่งสามารถพับเบาะหลังทั้งสองด้านได้แบบเรียบ ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย และสามารถปรับพับเบาะนั่งด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของในแนวยาว รุ่น 7 ที่นั่งเฉพาะรุ่น EL 4 Wheel Drive สามารถปรับพับเบาะนั่งด้านหลังแถวที่ 3 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ หรือปรับพับเบาะแถวที่ 2 และแถวที่ 3 ลงในแนวราบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย และสามารถปรับพับเบาะด้านหน้าและด้านหลังแถวที่ 2 และ 3 เพื่อเก็บสัมภาระในแนวยาว Honda CR-V 2023 ติดตั้งหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ TFT ขนาด 10.2 นิ้ว เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสแบบ Advanced Touch ขนาด 9 นิ้ว รองรับ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto ผ่าน USB รองรับการสั่งงานด้วยเสียง Siri และ Android Auto พร้อมอุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย Wireless Charger และช่อง USB 4 ตำแหน่ง USB-C 3 ตำแหน่ง ในรุ่น eHEV RS 4 Wheel Drive เพิ่มเติมด้วยระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า Head Up Display ระบบเครื่องเสียง Bose พร้อมลำโพง 12 ตำแหน่ง และระบบนำทาง Navigator ทุกรุ่นย่อยถูกติดตั้งเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Sensing ทำงานผ่านกล้องด้านหน้าและเรดาร์เพื่อใช้ในการตรวจจับรถยนต์ รถจักรยานยนต์ จักรยาน และคนเดินถนน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยฟังก์ชันการทำงานได้แก่ ระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าที่ความเร็วต่ำ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติหรือระบบไฟหน้า LED อัจฉริยะ ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ ขณะที่อุปกรณ์ความปลอดภัยมาตรฐานอื่นๆ ได้แก่ ระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง เซ็นเซอร์กะระยะหน้า 4 จุดและหลัง 4 จุด ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ไฟส่องสว่างด้านข้างอัตโนมัติขณะเลี้ยว ระบบแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ระบบช่วยเตือนความเหนื่อยล้าขณะขับขี่ และระบบช่วยชะลอความเร็วรถที่พวงมาลัย All New Honda CR-V 2023 ใหม่มีขุมพลังให้เลือก 2 แบบได้แก่ เครื่องยนต์ Full Hybrid eHEV ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์ 4 สูบ 2.0 ลิตร Direct Injection Atkinson Cycle และมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ให้กำลังสูงสุด 184 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 335 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ eCVT มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย 20.8 กิโลเมตรต่อลิตร พร้อมปุ่มเลือกโหมดการขับขี่ Drive Mode Switch ปรับได้ 3 โหมด Sport Normal Econ เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร VTEC Turbo DOHC Direct Injection ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 240 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ CVT มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย 14.3 กิโลเมตรต่อลิตร และรองรับน้ำมันทางเลือก E85 ได้ ตัวถังมีทั้งหมดให้เลือก 6 สีได้แก่ สีน้ำเงิน Canyon River Metallic เฉพาะรุ่น e:HEV RS 4 Wheel Drive และ e:HEV ES สีแดง Ignite Metallic เฉพาะรุ่น e:HEV RS 4 Wheel Drive สีขาว Platinum มุก สีเทา Metallic Alloy Metallic สีเงิน Luna Metallic สีดำคริสตัลมุก อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ